คุณป้าจะทำนาปรังเนาะก็เลยเขี่ยฟางออกแล้วก็จะ ถางตอข้าวออกให้หมดแล้วก็ไถนาเพื่อนไถเสร็จก็จะหว่านข้าวนาปรังเนาะ นี่กำลังให้วัวกินหญ้าอยู่ตรงนี้ จ้างเขาให้มาพ่นเม็ดข้าวเนาะคุณลุงเนาะ ทำนาปรังเนาะ ไม่รู้น้ำจะพอหรือเปล่าทำไปอย่างนั้นแหละเพื่อจะได้เนาะ ทำนาปีละ2 ครั้งเนาะบางคนแต่ทุ่งนาที่อยู่ไกลจากชลประทานก็ไม่กล้าทำเพื่อน <laughs> นี่ เหลืออีกเยอะตรงฝั่งนู้น กำลังขนฟางอยู่มีอยู่ ยัง แต่ฝั่งนู้นไม่ได้ทำเพื่อนอยู่ไกลไม่กล้าทำกลัวน้ำไม่พอ ทำถึงแค่เฉพาะปลายชลประทานตรงนี้ก่อนแต่ ขนาดใกล้ๆยังเปิดน้ำยากเนาะ เดี๋ยวไม่พอขึ้นมา <laughs> จะเปลืองทั้งปุ๋ยเปลืองทั้งพันธุ์ข้าวอีกพื้นที่นากว้างใหญ่เพื่อน แต่ว่าคนไม่ค่อยกล้าทำเพราะว่า กลัวน้ำไม่พอ ไม่ค่อยกล้าทำนาปรังเนาะทำแค่รอบๆชลประทาน ลมแรงมากเลยลมแรงแบบนี้น้ำจะแห้งเร็วมากเลยเพื่อน น้ำในน้ำชีเนาะเปิดลงมาถ้าทำนาปรังเนาะ กว่าจะมาถึงปลายชลประทานก็ ตรงต้น ทุ่งนาที่อยู่แรกๆก็จะต้องเปิดได้ก่อน ออกก่อน ฝั่งนี้ท้ายเลยสุดท้ายเลย ไม่รู้จะพอหรือเปล่าน้ำ คุณลุงก็เสี่ยงหว่านข้าวเนาะ เพื่อจะได้บ้างนิดหนึ่ง จะมีต้นคลองท้ายคลองเพื่อนต้นคลองก็จะเปิดน้ำได้ก่อนคนที่อยู่ท้ายคลองก็ จะต้องอดทนนิดหนึ่ง <laughs> ខ្យល់ឡើង <laughs> ក្បែរតែเจ้าពីត្បូងបើពីជើង <laughs> ลมแรงมากเลยเพื่อนลมแรง <laughs> หว่านข้าวไม่ต้องใช้แรงหรอก แค่ยกมือนิดหนึ่งปล่อยไปแล้วไปแล้ว <laughs> ฝั่งนี้ใช้มือหว่าน ใช้ถังสะพายถังหว่านสะพายครุหว่านเอา ฝั่งนู้นก็ใช้เครื่องพ่น ลมแรงแบบนี้ไม่ต้องใช้เครื่องก็ได้เพื่อนใช้มือหว่านเลย แค่ยกมือกำเม็ดข้าวปล่อยไปลมก็พัดไปแล้ว <laughs> ต้องใช้แรงเยอะลมแรงแบบนี้ ใช้หลายกระสอบเหมือนกันเนาะเพื่อนตรงนี้ประมาณ20ไร่ เกือบ20ไร่เนาะแค่เจ้าเดียว คนที่อยู่ใกล้กับคลอง ก็ พอทำอยู่ <laughs> แต่ผมอยู่ไกลจากคลองเนาะกลัวน้ำไปไม่ถึง บรรยากาศช่วงเย็น การทำนาปรังเพื่อน บ้านเราก็มีแค่น้ำชีเนาะ ไม่มีน้ำเขื่อนเหมือนจังหวัดอื่นเนาะแถวสุรินทร์เรามีน้ำชี ไม่รู้จะพอหรือเปล่า ยิ่งช่วงหน้าแล้ง ทั้งวัวทั้งควายเนาะต้องกินน้ำด้วยช่วงหน้าแล้งพอหรือเปล่าไม่รู้ทำนาด้วย อันนี้ก็พามาดู ชาวบ้านทำนาปรังเนาะ ปั่นข้าวก็ใช้กระสอบปุ๋ยใส่มาแบบนี้เนาะ ใช้กระสอบปุ๋ยกรอกมาแบบนี้กรอกไว้เนาะเป็นข้าวพันธุ์ เป็นข้าวนาปีเนาะเป็นข้าวนาปีเมื่อปีก่อนเพื่อนไม่ใช่ปีนี้เนาะปีนี้หว่านไม่ได้ ต้องใช้ ข้าวเมื่อปีก่อนหว่านเพราะว่า เห็นเขาบอกว่า ถ้าใช้ข้าวปีนี้หว่าน นาปรังปีนี้เลยมันจะไม่ค่อยได้ผลเนาะ ก็เลยต้องใช้ข้าวเก่าเริ่มเพื่อนมาหว่านข้าวนาปรัง ใช้ข้าวข้ามปีก่อน ใช้ทำพันธุ์ได้ ชาวบ้านก็จะกรอกไว้ใส่กระสอบไว้แบบนี้เนาะไม่ได้ซื้อพันธุ์มาจากที่อื่น ยกเว้นจะไม่พอถึงจะซื้อเนาะ เพราะว่าที่นาเยอะก็จะซื้อพันธุ์ข้าวทั้งหมดไม่พอหรอกเนาะ ซื้อบ้างใช้พันธุ์เขาเจ้าของบ้างเก็บไว้ทุกๆปีเนาะ แปลงนี้ใช้หลายกระสอบเลยมองไปเห็นแต่กระสอบข้าวเนาะ